แชร์ไอเดียเมนูสุดพิเศษ ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปี ด้วยเค้กบ็อกซ์สตรอว์เบอร์รีคัสตาร์ดคริสต์มาสค่ะ เมนูที่ได้ทั้งสีสันสวยงาม และเนื้อสัมผัสนุ่มฟูของ layer เค้ก sponge ตัดกับรสชาติของคัสตาร์ดเนียนนุ่ม และความเปรี้ยวหวานของสตรอเบอรี่พร้อมเสิร์ฟในรูปแบบของเค้กบ็อกซ์เป็นเมนูที่เหมาะกับการทำขายช่วงเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปี ด้วยต้นทุนกล่องละ 40 บาท สามารถทำกำไรได้ถึง 30-50 บาทต่อกล่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดินทางกันมาถึงปลายปีแบบนี้ นุ่นมีเมนูมานำเสนอ เหมาะสำหรับทำขายช่วงเทศกาล กับเมนูเค้กบ็อกซ์สตรอว์เบอร์รีคัสตาร์ดคริสต์มาสค่ะ ด้วยรสชาติที่อร่อย หน้าตาสุดน่ารัก รับรองว่าร้านไหนทำขายช่วงปลายปีกำไรดีต่อยอดได้ถึงปีหน้าแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูสูตรกัน นุ่นฝากกด Subscribe ช่อง Falcon for Professional และกดกระดิ่งกิ้งๆ ด้านล่างนี้ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูใหม่ๆกันนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาทำตัวเค้กบ็อกกันนะคะ เนื้อเค้กวันนี้เราจะเป็นเค้ก sponge นะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แป้งเค้ก ผงฟูค่ะ แล้วก็เราจะปาดสารเสริมคุณภาพ SP นะคะ ไว้ที่หัวตะกร้อค่ะ แล้วเราก็จะตีนะคะ จนขึ้นฟูขาวเลยนะคะ ประมาณ 5-7 นาทีค่ะ พอฟูขาวแล้วนะคะ เราจะปรับ speed ลงค่ะ แล้วก็ใส่นมข้นจืดตรานกเหยี่ยว Falcon ลงไปค่ะ ตัวช่วยที่จะทำให้เค้กของเรามีความหอมนะคะ แล้วก็มีความนุ่มด้วย พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่เนยเค็มละลายค่ะ ลงไป ค่อยๆเทใส่ลงไปนะคะ นำมาเทใส่พิมพ์เข้าอบกันนะคะ เราจะนำเข้าอบนะคะ 170 องศาค่ะ ประมาณ 18-20 นาทีค่ะ เรามาตีบัตเตอร์ครีมกันนะคะ เราจะใส่เนยสดจืดนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้นหวานตรานกเหยี่ยว Falcon ค่ะ แล้วเราก็จะตีนะคะ จนฟูขาวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะบัตเตอร์ครีมก็ตีจนฟูขาวแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปผสมสีกันค่ะ มาเริ่มทำตัวครีมคัสตาร์ดกันนะคะ เริ่มจากไข่แดงค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะตามด้วยผงคัสตาร์ดค่ะ และตามด้วยพระเอกของเราค่ะ นมข้นจืดตรานกเหยี่ยว Falcon ค่ะ ตัวช่วยที่จะทำให้ครีมคัสตาร์ดของเรานะคะ หอมนมมากๆเลยค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟค่ะ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ จนส่วนผสมข้นเลยค่ะ เราจะปิดไฟนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิทค่ะ พอตัวคัสตาร์ดเราเย็นสนิทแล้วนะคะ เรามาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลย แล้วก็ตีจนตั้งยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปผสมกับตัวคัสตาร์ดของเรากันค่ะ โดยตักวิปปิ้งครีมนะคะ ใส่ลงไปในส่วนของคัสตาร์ดนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ พอผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเทกลับไปใน bowl ของวิปปิ้งครีมเลยค่ะ แล้วก็ fold ผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาประกอบกันค่ะ โดยการตัดเนื้อเค้กก่อนนะคะ เราจะใช้กล่องของเรานะคะ ตัดลงไปเลย แล้วเราก็วางสตรอเบอรี่ค่ะ ไปที่ด้านข้างเลย พอวางสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะคะ เราจะบีบครีมคัสตาร์ดของเราลงไปค่ะ แล้วก็วางด้านบนนะคะ ด้วยเนื้อเค้กอีก1ชั้นค่ะ และด้านบนสุดนะคะ เราจะปาดด้วยบัตเตอร์ครีมสีแดงค่ะ บีบตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสด้านหน้ากันค่ะ เพียงเท่านี้เค้กบ็อกซ์สตรอเบอรี่คัสตาร์ดคริสต์มาสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ตัว sponge นมสดนะคะ นุ่มฟูมาก หอมนมมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับตัวครีมคัสตาร์ดนะคะ แล้วก็บัตเตอร์ครีม แล้วก็ตัวสตรอเบอรี่นะคะ เข้ากันสุดๆ ลงตัวมากๆเลย อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้นุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะ Merry Christmas and a Happy New Year ล่วงหน้านะคะ บ๊ายบาย สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนมข้นจืดตรานกเหยี่ยว Falcon มาทำเมนูเค้กบ็อกซ์สตรอเบอรี่คัสตาร์ดคริสต์มาสสามารถ add LINE @falconclub ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แชร์เมนูเด็ดสร้างอาชีพกับเชฟนุ่น by นกเหยี่ยว Falcon เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างนี้นะคะ หรือติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นกเหยี่ยว Falcon มีเมนูอีกเยอะแยะมากมายรอทุกคนอยู่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย